สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ สามสิบสอง ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ฟูแล่มเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลีดยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากแฮร์รี่วิลสันกับอันเดรสเปเรล่าส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากเจ้าปริญญาของเจ้าบ้านเนี่ยทำเข้าประตูเองไป เบรนท์ฟอร์ดก็เสมอกับแอสตันวิลล่าไป หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านนำไปก่อนจากอีวานโทนี่ก่อนที่ทีมเยือนตีเสมอได้จากดักกาสลุย คริสตัลพาเลซวันนี้เสมอกับเอเวอร์ตันไป ศูนย์ศูนย์ เลสเตอร์เฉือนเอาชนะวูฟไป สองหนึ่ง ทีมเยือนนำไปก่อนจากมาเทอุสคุนยาก่อนที่เจ้าบ้านครับได้ประตู สอง ลูกจากจุดโทษของเกเรชิอิเฮนาโชกับเตเวอร์ตี้คาสตานเย่ ส่วนคู่ลิเวอร์พูลครับก็เฉือนเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สามสอง ลิเวอร์พูลได้ประตูจากดิโก้โชต้าเหมาไป สอง อีกหนึ่งลูกมาจากโมซาร่าส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากเนโก้วิลเลียมกับมอร์แกนกิฟไว้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยวิลล่าครับอยู่ที่ หก มี ห้าสิบเอ็ด ลิเวอร์พูลขยับมาอยู่ที่ เจ็ด มี ห้าสิบ ฟูลแลมอยู่ที่ เก้า มี สี่สิบห้า เบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ สิบ มีอยู่ สี่สิบสี่ คริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่ สิบสอง มี สามสิบเจ็ด วูฟอยู่อันดับที่ สิบสาม มี สามสิบสี่ ลีดอยู่อันดับที่ สิบหก มี ยี่สิบเก้า เลสเตอร์กับเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด มีทีมละ ยี่สิบแปด ส่วนฟอเรสต์ก็ร่วงมาอยู่อันดับที่ สิบเก้า มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป สามสิบสอง ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน บอร์นมัธเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมแล้วก็นิวคาสเซิลพบกับสเปอร์